วันที่ 1 สิงหาคม 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 67 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ พัฒนาตนให้สมบูรณ์ และหวนคืนสู่วิถีที่ถูกต้อง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง เวทีการอภิปรายที่ให้สาธารณประโยชน์ตอบแทนสังคมทางอินเทอร์เน็ต ขอขอบคุณเรื่องราวแห่งการตื่นรู้ที่เปี่ยมด้วยความรักและการสำนึกบุญคุณของท่าน การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง เราศึกษาเพื่อเข้าใจเหตุผล ประยุกต์ใช้เพื่อการเปลี่ยนแปลง สำคัญที่การศึกษาจริง ทำจริง พูดจริง ฝึกฝนจริง และพิสูจน์จริง ทุกสิ่งที่ประสบในชีวิต ล้วนเป็นครูที่ดีที่สุดเพื่อให้เราตื่นรู้ตนเอง ปล่อยวางการยึดติด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนเป็นโอกาสในการฝึกปฏิบัติ เพียงเพื่อให้เราพัฒนาตนให้สมบูรณ์ และหวนคืนสู่วิถีที่ถูกต้อง ชีวิตคนเราคือกระบวนการทำงาน เป้าหมายในการทำงานมิได้อยู่ที่ความสำเร็จหรือล้มเหลวที่มีรูป แต่อยู่ที่การเติบโตของจิตวิญญาณ คือหากจิตมีความปรองดอง เหตุการณ์จึงผันเปลี่ยนดีขึ้น หากจิตสงบนิ่ง มูลรากแห่งชีวิตจึงมั่นคงได้ เมื่อจิตอยู่กับเตา ชีวิตจึงอิสระเสรี สถานธรรมที่ดีที่สุดในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือการปรองดองสังคม ธุรกิจ การงาน ครอบครัว และกายใจซึ่งเป็นหน้าที่ของฉัน หมายถึงการฝึกฝนสี่ปรองดอง คือการฝึกฝนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เราสามารถรับใช้ผู้คนได้มากเท่าไร จึงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนได้มากเท่านั้น การฝึกฝนสี่ปรองดอง คือการหลอมหล่อจิตท่ามกลางการปฏิบัติตนและบริหารการงาน เราฝึกฝนทักษะนี้มากเท่าไร ก็มีโชควาสนามากเท่านั้น คนเรามีพลังมาแต่กำเนิด เพียงแต่ยังไม่ได้รับการกระตุ้นเท่านั้น เมื่อเราแบกรับภาระหน้าที่และแผ่ความรักมากยิ่งขึ้น ชีวิตจึงเริ่มวิวัฒนาการ สี่ปรองดองมิได้ต้องการเรา แต่เราต่างหากที่ต้องการสี่ปรองดอง หมายความว่าเราทุกคนล้วนต้องการความเป็นระเบียบราบรื่นด้านความสัมพันธ์กับสังคม การงานญาติสนิทตลอดจนกายใจของตน ท่ามกลางสี่ปรองดอง การแบ่งปันด้วยความจริงใจและทำได้อย่างเรียบง่ายต่อสี่ปรองดอง เป็นการรักษาความเป็นหนึ่งเดียวกับเจตจำนงแห่งชาติ และรักษาเจตนารมณ์เป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าดิน ทั้งเป็นการหล่อเลี้ยงชีวิตที่ดีที่สุด และสักการะต่อฟ้าดินที่ดีงามที่สุดอีกด้วย ซึ่งเราขอแสดงความนับถืออย่างสูงต่อท่านมาณที่นี้ด้วย ความเมตตาคือวิธีที่ดีในการสลายความขัดแย้งทั้งปวง ระหว่างมนุษย์ด้วยกัน ยากที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง หากใช้ความชั่วแก้ไขความชั่ว ย่อมไม่อาจขจัดมูลเหตุของภัยพิบัติได้ ต้องเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเมตตา จึงสามารถสลายความขัดแย้งได้อย่างถึงที่สุด ความเมตตาคือพลังงานแท้จริงที่สามารถปลุกความดีงามที่แฝงเร้นอยู่ภายในส่วนลึกจิตใจของทุกคนให้ตื่นขึ้นได้ เมื่อความดีงามเปล่งแสงสว่างไสว ความโกรธแค้นจะสลายหายไปดั่งหมอกควันทันที จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 1 สิงหาคม 2566 เผยแพร่วันที่ 2004